สิวที่กรามเกิดจากอะไรพร้อมวิธีรักษาไม่ให้สิวขึ้นซ้ำ โอเคครับ หนึ่งในปัญหารบกวนใจหนุ่มๆหลายคนคงหนีไม่พ้นเรื่องสิว โดยเฉพาะ ในบางคนสิวเสี้ยนชอบขึ้นบริเวณที่กรามหรือขากรรไกร ทั้งแถวแถวคาง วนลูปซ้ำอยู่ที่เดิมๆซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวผดผื่น รวมไปถึงสิวอุดตัน เรียกว่าบั่นทอนความมั่นใจไม่ใช่น้อย แถมยังไม่ยอมหายสักที วันนี้เรามา สาเหตุของการเกิดสิวที่กรามและคาง รวมถึงวิธีการป้องกันและรักษามาฝากกัน ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลย สิวที่กรามเกิดจากอะไรได้บ้าง หนึ่ง ฮอร์โมนแปรปรวน การที่ฮอร์โมนในร่างกายเกิดความแปรปรวน หรือเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น จะส่งผลกระตุ้นให้ต่อมไขมันที่ใบหน้า ผลิตไขมันออกมามากกว่าปกติ จึงเกิด รูขุมขนที่อุดตันบริเวณสิวที่กรามและคางและอื่นๆ สอง แพ้ยาสระผม แชมพูหรือยาสระผมที่ใช้อาจมีสารที่แพ้หรือทำให้เกิดความระคายเคือง เมื่อสระผมแล้วฟองไหลมาโดนบริเวณ กรามและกรอบ หน้าอาจทำให้เกิดสิวขึ้นได้ สาม เหงื่อออกมาก เมื่อเหงื่อออกไหลมาพักอยู่บริเวณที่คางและกราม หากปล่อยทิ้งไว้นานๆ หรือในคนที่มีเหงื่อออกมากอาจทำให้เกิด การสิวอุดตัน ขึ้นได้เช่นกัน สี่ อาหารการกินบริเวณ อาหารประเภทบางประเภทเช่นขนมปัง นมขนมปังอาจทำให้เราฮอร์โมนร่างกายผิดปกติ จึงทำให้เกิดสาเหตุของสิวที่กรามหรือคางได้ ห้า นะครับ ชอบเอามือเท้าหน้า บางคนติดนิสัยชอบนั่งเอามือเท้าหน้าเท้าคางบ่อยๆ ซึ่งมือของเรานั้นอาจจะไม่ค่อยสะอาดทำให้เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย จากมือที่ติดอยู่ ที่หน้าไปติดที่กรามหรือคางจนอุด ตันและเป็นสิวนั่นเอง หก การโกนหนวด ความระคายเคืองจากการโกนหนวดเคราก็สามารถทำให้เป็นสิวได้เช่นกัน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จาก ทั้งจากขนคุดใบมีด ที่ทื่อเกินไปต้องโกนซ้ำหลายครั้งรวมทั้งครีมโกนหนวดที่อาจมีสารทำให้เกิดการระคายเคือง เจ็ด ล้างหน้าไม่สะอาด อันนี้ไม่ใช่เฉพาะบริเวณที่กรามและคางเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนของหน้า ถ้าหากล้างหน้าไม่สะอาด หรือไม่ค่อยล้างหน้าก็สามารถทำให้เกิดสิว ขึ้นได้แน่นอน วิธีป้องกันและรักษาสิวที่กรามนะครับ เมื่อได้รู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวที่คางแล้วมาดูวิธีการป้องกันและรักษากันต่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำควบคู่กันไป ทำให้สิวหายและไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก ทำได้ดังนี้ หมั่นล้างหน้าให้สะอาดวันละสองครั้งเช้าเย็น เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่บำรุงและเหมาะสมกับผิวหน้า เลือกใช้ยาสระผมสูตรธรรมชาติหรือปราศจากซิลิโคน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่บริโภคนมหรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป หลีกเลี่ยงการเอามือและเท้ามาสัมผัสใบหน้าโดยไม่จำเป็น ใช้ครีมโกนหนวดช่วยให้โกนลื่นละมุน ผิวไม่ใช้ใบมีดที่ทื่อเกินไป หากลองทำตามวิธีนี้แล้วสิวที่กรามยังคงไม่ดีขึ้นหรือยังเกิดขึ้นซ้ำเรื่อยๆ ก็ควรปรึกษาแพทย์ด้านผิวหนังเพื่อรักษากันต่อไป